เรื่องราวของราชาปีศาจวัวเป็นยังไงในเกม Black myth Wukong หลังเสร็จสิ้นการอัญเชิญพระไตรปิฎกหงอคงก็สำเร็จมรรคผล แต่ทนอยู่บนสวรรค์ไม่ไหว มันจึงตัดสินใจหนีกลับบ้านเกิด ทีนี้สวรรค์ซึ่งไม่โอเคก็ส่งกองทัพลงมาจัดการนำโดยเออหลางเสินครับ พร้อมด้วยการเกณฑ์เหล่าศัตรูของหงอคงเมื่อครั้งอดีตมาช่วย ซึ่งราชาปีศาจวัวเองนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น พอปราบหงอคงได้สวรรค์ก็ตบรางวัล ปีศาจวัวรับเรลิกชิ้นส่วนร่างกาย ลักษณะเป็นก้อนอำพันสีทอง ภายในมีหมูสองหัว ตัวมันกลับมาใช้ชีวิตบนเขาอัคคีร่วมกับองค์หญิงพัดเหล็กและน้องผิงผิง ในภายหลังเนี่ยเด็กแดงกลับมาสมทบอีกคนตามคำสั่งเจ้าแม่กวนอิม สมาชิกทั้งสี่ได้อยู่กันพร้อมหน้า ถือเป็นช่วงเวลาดีๆครอบครัวรักใคร่กลมเกลียว แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายอย่างเริ่มไม่ปกติครับ ราชาปีศาจวัวผายผอมลงทุกวัน สาเหตุเพราะเครียดเรื่องที่เคยเข้าร่วมกำราบหงอคง หนำซ้ำต่อมาเด็กแดงยังรู้ความจริงเกี่ยวกับชาติกำเนิด มันต้องการแย่งชิงเรลิกของหงอคงเพื่อแก้แค้นสวรรค์ ซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยทำให้สองพ่อลูกทะเลาะกันรุนแรง ในตอนที่เราไปถึงจะสังเกตว่าปีศาจวัวบาดเจ็บสาหัสใกล้หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วเต็มทน